วิธีสร้างแรงสั่นสะเทือนดึงดูดเงินทองของมีค่าสำหรับชาวราศีกุม สวัสดีครับ ชาวราศีกุม ชาวราศีกุมนั้นอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวยูเรนัส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลง นวัตกรรม การคิดนอกกรอบและการเชื่อมโยงกับสังคม ทำให้การเงินของชาวราศีกุมมักจะมาในรูปแบบที่ไม่ธรรมดา หรือผ่านเครือข่ายสังคมและเทคโนโลยีต่างๆ พลังที่ท่านจะสามารถสร้างเพื่อดึงดูดการเงินได้มีดังนี้ หนึ่ง พลังแห่งการใช้ความคิดสร้างสรรค์และเครือข่าย เงินทองของชาวราศีกุมนั้นมักผูกติดอยู่กับความคิดที่ล้ำหน้าและมิตรภาพ การกระตุ้นสองสิ่งนี้จึงเป็นกุญแจสำคัญสำหรับท่านนะครับ ให้ชาวราศีกุมทำงานหนักอย่างชาญฉลาด หลักการเงินของกุมคือยิ่งทำงานหนัก การเงินก็จะเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย แต่ควรเน้นการทำงานที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี ความคิดใหม่ๆ หรือการสร้างสรรค์สิ่งที่ไม่เหมือนใคร และรู้จักลงทุนในความรู้และนวัตกรรม ชาวราศีกุมควรจะใช้เงินเพื่อต่อยอดความรู้ใหม่ๆ หรือลงทุนในสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี กองทุนหรือทองคำเป็นต้น เพื่อสร้างความมั่นคงในระยะยาว การลงทุนแบบคิดแล้วคิดอีกไม่ใช่การเสี่ยงแบบไร้เหตุผล ต่อมาคือการสร้างและรักษามิตรภาพ มิตรภาพ มิตรสหายและเครือข่ายสังคม คือแหล่งโชคลาภที่สำคัญมากสำหรับชาวราศีกุม ให้หมั่นทำความดีและเกื้อกูลผู้มีพระคุณ เช่น คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ เพราะการช่วยเหลือดูแลคนเหล่านี้จะกลับมาเป็นมงคลเสริมชะตา และเปิดโชคลาภให้กับตัวชาวราศีกุมเอง ต่อมาสำคัญคือชาวราศีกุมจะต้องรู้จักการเปิดรับรายได้พิเศษหรือเปิดรับโอกาสที่จะเข้ามา ด้วยพลังของดาวยูเรนัส ชาวกุมมักมีรายรับที่คาดไม่ถึง หรือโอกาสใหม่เข้ามาแบบฉับพลัน ดังนั้นแล้วควรจะเตรียมตัวให้พร้อมที่จะคว้าโอกาสนั้นไว้ ต่อมาข้อที่สองคือพลังแห่งหินมงคลและสีเพื่อเสริมโชค การที่พกพาสัญลักษณ์ที่สอดคล้องกับพลังงานการเงินของชาวราศีกุมเอง จะช่วยดึงดูดโชคลาภให้ลอยเข้ามาหาได้ง่าย หินมงคลเรียกทรัพย์ได้แก่หยกสีเขียว เชื่อกันว่าจะช่วยเสริมให้การเงินของชาวราศีกุมนั้นไม่ขาดมือ และช่วยดึงดูดโชคลาภให้ลอยมาหาอยู่เป็นประจำ สีเสริมดวงการเงินได้แก่ สีม่วงเข้ม เป็นสีที่ช่วยเพิ่มพลังด้านการเงินให้แก่ชาวราศีกุมได้เป็นอย่างดี และควรหลีกเลี่ยงสีชมพูและสีส้มในการแต่งกายในประจำวัน หินเสริมการตัดสินใจของชาวราศีกุมได้แก่หินราบาโดไรต์หรือหินดวงตาที่สามจะช่วยเสริมให้การตัดสินใจของชาวราศีกุมนั้นน่าเชื่อถือและตกผลึกทางความคิดได้ดีขึ้น ข้อสามคือพลังแห่งการทำบุญและจิตใจ ชาวราศีกุมการทำบุญตามเคล็ดตามสิ่งที่มันสอดคล้องกับดวงชะตาจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาและปัดเป่าอุปสรรคทางด้านการเงินของท่านได้ ควรจะทำบุญนะครับเพื่อการลดเคราะห์และอุปสรรค ทำบุญให้กับโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสงฆ์เป็นต้น รวมถึงการทำบุญสร้างโรงพยาบาลต่างๆ จะช่วยผ่อนหนักเป็นเบา ปัดเป่าเรื่องร้ายๆ สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคและช่วยให้จิตใจของชาวราศีกุมนั้นมีความสบายขึ้น ข้อต่อมาคือการปฏิบัติธรรม ชาวราศีกุมถ้ามีเวลาควรจะไปปฏิบัติธรรม ถือศีลห้าหรือศีลแปดบ้างเป็นบางครั้งคราว ก็จะเป็นมงคลเสริมชะตาอย่างยิ่งในช่วงที่จะต้องใช้การตัดสินใจ หรือในช่วงที่ท่านนั้นต้องเผชิญกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันนะครับชาวกุมควรจะต้องระมัดระวังในเรื่องของหายการหลงลืมหรือการโดนขโมยของ เพราะสิ่งเหล่านี้คือการรั่วไหลของทรัพย์ การระมัดระวังและรอบคอบจึงเป็นแรงสั่นสะเทือนที่ดีได้เช่นกัน สรุปนะครับ แรงสั่นสะเทือนดึงดูดเงินของชาวราศีกุม หัวใจสำคัญคือความเฉลียวฉลาดและการกล้าคิดต่างและมิตรภาพที่แข็งแกร่งเมื่อท่านใช้ความคิดสร้างสรรค์นำหน้าพร้อมกับรักษาเครือข่ายสังคมไว้ได้ดี โอกาสทางด้านการเงินต่างๆ ก็จะเข้ามาเป็นของท่านแบบไม่คาดฝันนะครับ
และข้อความต่อจากนี้เป็นข้อความที่จะให้กำลังใจท่าน หรือใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แด่ท่านในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ ท่านอาจกำลังรู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ความเหนื่อยล้ามันเกาะกุมหัวใจ ปัญหาต่างๆดูเหมือนจะวิ่งเข้ามาหาท่านจากทุกทิศทุกทาง จนไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน ความรู้สึกท้อหรือหมดแรง มันไม่ใช่เรื่องแปลก และท่านไม่ได้กำลังเผชิญมันอยู่เพียงลำพัง อยากให้ท่านได้รู้ไว้ว่า การที่ท่านรู้สึกเหนื่อย ไม่ได้แปลว่าท่านอ่อนแอ แต่มันเป็นเพียงสัญญาณบอกว่า ท่านได้พยายามอย่างหนักมานาน ท่านได้ต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆ ด้วยความอดทนมาตลอด และตอนนี้ร่างกายและจิตใจของท่านแค่กำลังส่งสัญญาณว่า ฉันต้องการการดูแล ในวันที่พายุโหมกระหน่ำแบบนี้ สิ่งแรกที่อยากให้ท่านทำคือ หนึ่ง หยุดพักและหายใจลึกๆ บางครั้งเรามัวแต่วิ่งหนีปัญหา จนลืมไปว่าเราก็ต้องการเวลาที่จะหยุดนิ่ง อนุญาตให้ตัวเองได้พักจริงๆ วางทุกอย่างลงสักครู่ ไม่ต้องรู้สึกผิดที่จะทำแบบนั้น การพักผ่อนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการชาร์จพลังเพื่อไปต่อ สอง ใจดีกับตัวเองให้มากๆ ในเวลาที่โลกรอบข้างดูจะใจร้ายกับเรา อย่างน้อยที่สุด เราต้องใจดีกับตัวเอง พูดกับตัวเองด้วยความใจดีด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยน เหมือนที่เราพูดกับเพื่อนสนิทที่กำลังเสียใจ บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เธอเก่งมากแล้ว ที่ผ่านมา มาได้ถึงขนาดนี้ สาม มองปัญหาให้เหมือนก้อนเมฆ ปัญหาที่ดูใหญ่โต และมืดมนในวันนี้ มันก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่ลอยมาบดบังแสงอาทิตย์ แม้ตอนนี้มันจะดูน่ากลัว แต่เดี๋ยวมันก็จะลอยผ่านไป ไม่มีพายุลูกไหนที่คงอยู่ตลอดกาล แม้เมื่อมันผ่านไป ท้องฟ้าก็จะกลับมาสดใสอีกครั้ง สี่ ย่อยปัญหาใหญ่ให้เป็นก้าวเล็กๆ ท่านไม่จำเป็นต้องแก้ไขทุกอย่างให้เสร็จภายในวันเดียว มันเป็นไปไม่ได้ และจะยิ่งทำให้ท่านท่วมท้น ลองมองปัญหาใหญ่ๆ แล้วซอยมันออกมาเป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่ท่านพอจะจัดการได้ วันนี้ขอแค่ทำสิ่งนี้ให้เสร็จ แค่ก้าวเล็กๆหนึ่งก้าว ก็ถือเป็นความก้าวหน้าแล้ว ห้า มองหาสิ่งดีๆรอบตัว แม้จะเล็กน้อยก็ตาม ในวันที่มืดมิดที่สุด ลองพยายามมองหาสิ่งเล็กๆที่ทำให้ท่านยิ้มได้ เช่น กาแฟแก้วโปรดอร่อยอร่อย เพลงที่ท่านชอบ หรือแม้แต่การได้คุยกับใครสักคน สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ คือเชื้อเพลิงที่จะช่วยประคองหัวใจของท่านเอาไว้ จงจำไว้ว่า ท่านเคยผ่านเรื่องยากๆมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน ท่านมีความเข้มแข็งซ่อนอยู่ในตัวเองมากกว่าที่ท่านคิด วันนี้อาจจะหนัก พรุ่งนี้อาจจะยังต้องสู้ต่อ แต่อย่าเพิ่งหมดหวัง พักผ่อนให้เพียงพอ กอดตัวเองให้แน่นๆ และเมื่อท่านพร้อม ค่อยๆลุกขึ้นมาเดินต่อไปทีละก้าว อาจารย์ขอเป็นส่วนหนึ่ง ขอให้กำลังใจ ส่งกำลังใจตรงนี้ไปถึงสำหรับท่านที่กำลังท้อ ขอให้ผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ